สวัสดีครับพี่เพ่วันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาเบอร์ยี่สิบนะครับ ก็ ตรงนี้น้ำมันเยอะเนาะเขาก็เลยมาขึ้นคันแล้วก็เลยเอาไมคโครมาจกที่ต้อมทำคลิปไว้นะครับ เนี่ย เอามาทำคันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนเนาะว่าในฤดูกาลนี้นะครับ จะได้ลงข้าวสายพันธุ์ไหนนะครับ ตอนนี้ที่ต้อมมองนะ ข้าวเบอร์ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องของผลผลิต นะครับ เบอร์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบนะครับ เบอร์ห้านะครับ ตัวห้าสี่ห้าหนึ่งแล้วก็ตัวหอมเก้าแปดหรือหอมฟุ้งเนี่ยตอนนี้อ่าค่อนข้างที่จะอ่าเขาเรียกผลตอบรับดีก็คือมีพี่ๆน้องๆเข้ามาอ่า ดูที่บ้านเยอะนะครับ แล้วก็นำไปปลูก นะครับ คือ ในฤดูกาลนี้ที่จะทำไปเนี่ยก็คือเป็นช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานะครับ เป็นช่วงอากาศหนาว นะครับอ่าอากาศหนาวดังนั้นการทำข้าวสายพันธุ์ที่ จะสามารถทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเนี่ยข้าวต้องบอกอย่างนี้ครับ ข้าวเนี่ยเขาอ่าเขาเรียกว่ามีข้อดีข้อดีข้อเด่น ข้อด้อยต่างกันนะครับ บางพันธุ์ชอบน้ำค้าง บางพันธุ์ไม่ชอบ บางพันธุ์ชอบอากาศเย็น บางพันธุ์ก็ไม่ค่อยชอบอะไรแบบเนี้ย เหมือนเหมือน อา เก้าห้าอย่างเงี้ยครับอาต้อมเปรียบเทียบเก้าห้า แปดห้าพวกนี้เขาจะ เกี่ยวกับเรื่องของพวกไวรัสเชื้อราจะจะง่ายอ่าอะไรพวกนี้เนาะก็ ฤดูกาลหน้าแนะนำนะครับ สายพันธุ์ที่ที่ต้อมลองทำดูแล้วแล้วอ่าดีนะครับ จะเป็นพวกห้าสี่ห้าหนึ่งเบอร์ห้าเบอร์ยี่สิบ เนี่ยครับพวกเนี้ยพวกข้าวเบอร์พวกนี้จะดีค่อนข้างที่จะดีนะครับ ส่วนอ่าข้าวที่อ่ารวงยาวๆอย่างพวกหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับตองหนึ่งอะไรพวกนี้ต้อมยังไม่เคยทำแต่ต้อมว่าถ้าตระกูลพวกข้าวรวงยาวๆเหมือนเก้าห้าจะทำยากนิดนึงเพราะว่าอากาศเขาหนาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในฤดูกาลหน้าเนี่ยถ้าหว่านไปเนี่ย อาจจะชนแมลงบั่วนะครับ อาจจะโดนแมลงบั่วได้นะครับ ก็ต้องหมั่นฉีดยากันนะครับ ต้องหมั่นดูนะครับ ต้องหมั่นฉีดยานะครับ เพราะว่าต้องบอกงี้ครับแต่ละฤดูกาลนะครับ มัน ส่งผลกระทบกับข้าวแน่นอน แต่หน้าหนาวส่งผลกระทบมากที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องของ ภัยศัตรูนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอากาศนะครับอ่ามันก็จะมาผลกระทบ ตอนนี้เบอร์ยี่สิบก็ ท้องแล้วครับ จะออกแล้วพาหลามแล้ว <coughs> พาหลามนะครับ จะโผล่รวงแล้วคราวนี้นาข้างเคียงน้ำเยอะนะครับ ของต้อมระบายได้บ้างแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้เขาดึงข้ามนะครับ ให้เขาดึงข้ามมาเพราะมาเมื่อวานโทรหาอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับอันไหนที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะเดี๋ยวคันต้อมก็จะพังเหมือนกันข้างบนเนี่ย เออเดี๋ยวคันพังเดี๋ยวคันนี้พังขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวมีปัญหา นะครับ ก็ อ่าวันนี้มาพูดคุยเนาะสายพันธุ์ข้าวเพราะว่าช่วงนี้ต้อมยังไม่ได้ทำนาไงก็เลยยังไม่ได้อ่าทำคลิปเป็นจริงเป็นจังก็อ่าสายพันธุ์ไหนๆนะครับไงก็ฝากติดตามได้นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอ่าธาตุรองนะครับเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามมาทางข้อความต้อมได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก คือตอนนี้ต้องบอกว่าอ่าฤดูกาลนี้ต้อมน่าจะอ่าดำนะครับอาจจะดำมือกันนะครับหรือยังไงเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวดูสภาพด้วยแล้วก็ดูน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวต้อมจะต้องหมักไว้อีกเพราะว่านี้ต้อมปล่อยน้ำมันปล่อยได้ต้อมเลยปล่อยแห้งไว้ก่อนเพราะน้ำข้างบนมันเยอะเห็นไหมครับนี่ข้างบนเนี่ย นี่ครับน้ำมันเยอะ ก็เดี๋ยวจะปล่อยช่วยเขาระบายด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็กลัวคันคันของเราพังด้วยเนี่ย ถ้าคันของเราพังขึ้นมาเราก็จะมีปัญหา นะครับก็ไงวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ